สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับวันที่ 6 นะครับสิงหาคม 2568 นะครับพี่ๆหวยลาวสตาร์นะครับวันที่ 5 ผมให้ 3 กับ 7 ผลที่ออก 1 6 7 กับ 4 1 เนาะของเราเน้น 75 นะครับมา 6 7 เนาะ3 ไม่มาใครเอา 7 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 6 7 นะครับ ส่วนในรอบ VIP ให้ 9 กับ 5 นะครับ ผลที่ออก 397 กับ 36เนาะอันนี้ของเรา 97 ไม่มีใครรูดที่ 9 เข้าไปที่ 97 นะครับ มาสายรูดกับเด่นรองนะครับพี่เนาะแต่ว่านะครับพี่ท่านใดที่ติดตามอีกสูตรเนาะในรอบ VIP เนี่ย ก็ ยินดีด้วยนะครับเนาะถือว่าโชคดีนะครับพี่ๆก็ท่านใดที่ตามสูตรผมแนะนำเนาะว่าให้ เลือก 4 ตัวเนี่ยนะครับ4ตัวบนล่างเนี่ย ของรอบลาวสตาร์นะครับ แล้วชื่นชอบตัวใดตัวหนึ่งเอามาวิ่งรูดในรอบนี้นะครับ เนี่ย6มา 7 มานะครับเนาะ มา 2 ตัวนี้ก็ถือว่า เด้งๆนะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ VIP นะครับพี่ๆก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามเนาะแอดก็แนะนำนะครับให้พี่ๆสมาชิกได้รับ ฟังรับชมกันนะครับ หวยลาวสตาร์นะครับ ผมให้ไปที่เลข 6 กับเลข 2 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 2 21 21 24 27 61 62 64 3 ตัวนะครับ6 2 1นะครับผม21 27 64นะครับตัวเน้นเนาะ ส่วนใน ลาวสตาร์ VIP นะครับ ผมให้ไปที่เลข 2 กับเลข 6 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 2 23 27 29 62 67 69 3ตัวนะครับ 6 2 9เดี๋ยวนะครับขอปรับกล้องขึ้นนิดหนึ่งนะครับพี่ๆนี่เนาะตัวเน้นตัวเจาะก็ 29 27 แล้วก็ 62 นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือว่าสมาชิกใหม่นะครับวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ